ชาวราศี
เมถุนค่ะชาวราศีเมถุนคือราศีชาวราศีเมถุนนี่เกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
เมถุน เรานับแบบฝรั่งนะครับฟังดีๆนะชาวราศีเมถุนตั้งแต่ผู้ที่เกิดวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
เรามาดูกันว่าชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้าง
นะคะภาพรวมชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรส่งจิตมาเลยนะคะอาจารย์จะจับไพ่ให้ค่ะในเดือนธันวาคมนี้ มีดีหรือต้องระวังอะไรนะคะ อาจารย์กำลังจับไพ่ให้นะคะ เรียบร้อยค่ะมาดูกันนะคะชาวราศีเมถุนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ชาวราศีเมถุนนะครับช่วงนี้ต้องเป็นแบบลักษณะว่า
ค่ะ
ถ้าตัวชาวราศีเมถุนที่เป็นผู้หญิงเองคุณต้องบริหารจัดการในทุกเรื่องด้วยตัวเองหรือไม่ก็คุณผู้ชายต้องมีผู้หญิงคนนี้คอยช่วยจัดการให้
อืมอืม อืมค่ะ
เอ๊ะทำไมเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความโชคดีทุกคนนะ
ผู้หญิง เนาะเออ
มีความโชคดีอะไรรู้ไหมเพราะว่าอาจารย์
ค่ะ
ผมพูดจริงพูดก่อนเลย ถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีเกณฑ์ได้โชคลาภเงินทองได้เงินก้อน
อ่าอ่า
จับฉลากเลยก็จะได้อะไรปังๆแน่นอนชาวราศีเมถุนนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ฝันให้เลขอะไรให้ซื้อซะ นะครับเหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างเหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องนะครับ
ค่ะ
สู้ต่อไปนะยังไงทุกอย่างเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแล้วไพ่ใบนี้โลกส่วนตัวสูง
รู้สึกสูง
อาจจะคิดหนักกังวลใจหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้แล้วก็เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
คิดเรื่องการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆนะครับ
อืม
แล้วก็ให้ระวังเรื่องการโดนแทงข้างหลังอึดอัดใจหนักใจด้วยเช่นกันนะครับผมและมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่การช่วงชิงแข่งขันสมัครงานชิงตำแหน่ง
ค่ะ อ่า
99.99% มักจะไม่พลาด
ค่ะ
มีโครงการเดินทางต่างประเทศแน่นอนเห็นไหม
ด้วย ค่ะ
ด้วยต่างจังหวัดก็ได้หรือทำอะไรใหม่ๆก็ได้มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับชาวราศีเมถุนแคปชั่นนะครับเมถุนทั้งเดินทางความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โชคลาภมาครบหมดเลย
ครบหมดเลยนะคะนี่คือภาพรวมของชาวราศีเมถุนค่ะมาดูคำถามค่ะอาจารย์ขาถามว่าการงานจะสมัครงานใหม่ได้หรือไม่
ตอบให้เลยไพ่ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับการเริ่มงานใหม่ช่วงชิงแข่งขัน
อ่า
99.99% มักจะไม่พลาดสมัครงานได้
ได้เลยโชคลาภด้วยค่ะอาจารย์มีไหมคะ
แน่นอน โอ้ ครบทุกอย่างคำถามมาหมดนะสมัครงานช่วงชิงแข่งขันอะไรก็ได้สำเร็จแล้วก็ที่สำคัญคือโชคลาภเงินทอง
ครบทุกอย่าง ค่ะ ค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนของชาวราศีเมถุนเช่นกัน
เมถุนเลยค่ะ
นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงก็ไปขอพรไปมูบ้าง
ค่ะ
ขอพรเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นทำสำเร็จได้เงินได้ทองแต่ไม่ต้องซื้อเยอะนะก็คือซื้อพอประมาณนะครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่คือชาวราศีเมถุนสำหรับคำถามผ่านไปแล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มคำถามให้ละกันเนาะชาวราศีเมถุนเมื่อกี้เพราะว่าคำถามเขาถามมามันตอบตั้งแต่ 70ใบแรกแล้วอะ
ค่ะ เออเออ ใช่ค่ะ
คือแทบไม่ต้องถามอะไรเลย
แสดงว่ามาแน่ๆ <laughs> ค่ะค่ะ
ชัวร์ 1,000,000% ยังไงก็มาเพราะว่าคุณยังไม่ตั้งคำถามแต่ผมทำนายมาก่อนแล้วแสดงว่าใช่
เออใช่ค่ะค่ะ
นะครับผมเอาเรื่องสุขภาพละกันดูซิว่าเป็นยังไงบ้างเสริมให้
นะคะ เรื่องสุขภาพเสริมให้นิดนึงเรื่องสุขภาพเป็นยังไงชาวราศีเมถุนนะคะ ตั้งจิตมาเลยค่ะอาจารย์เพิ่มคำถามให้นะคะเรื่องของสุขภาพ
ทางจิตนะดูซิเป็นไงบ้าง
ค่ะ มาดูกันนะคะสุขภาพชาวราศีเมถุนค่ะ
มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรอ่ะก็จะรักษาได้เพราะไพ่เดอะซันก็มา
อ่า
แต่ให้ระวังโรคแบบล้มหมอนนอนเสือเหนียวก็ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพปอด
โรคมนเสือค่ะ ค่ะค่ะ
สูบบุหรี่เหล้าสุราบุหรี่ก็ให้เพิ่งระวังแต่ขอ
อืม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 
confirm นะเรื่องงานเรื่องอะไรคุณก็มาอีกแล้ว
อ่ะ
โชคลาภก็มาอีกแล้ว ผมว่าราศีเมถุนนี่ปังมากนะ
แสดงว่ามาแน่ๆแหละ
เดือนเนี้ย มาแน่นอนโชคลาภเงินทองก็ขึ้นแล้วมาแฮร์รี่พอตเตอร์หมายถึงว่าสมัครงานช่วงชิงแข่งขันตำแหน่งงานยังไงก็ได้1,000,000%
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะสุขภาพก็ไม่น่าเป็นห่วงใดๆนะคะ
confirm เพราะว่าไพ่มันกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อ่าใช่ค่ะ
ชัวร์
ก็สุขภาพก็ดีนะคะก็ถือว่าชาวราศีเมถุนเดือนธันวาคมนี้หายห่วงค่ะหมดห่วงเลยนะคะแต่ถ้าท่านยังอยากดูอะไรเพิ่มเติมอีกมีคำถามที่ตอนนี้ยังนึกไม่ได้ยังคิดไม่ได้ถามนะคะสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนคะอาจารย์คะ
ไม่น่ากลัวเลย ก็มีแอดไลน์ Official นะครับถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูดวงสิ้นปีเลยว่าปีนี้สิ้นปีต้นปีหน้าจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า
แนวทางยังไงก็สามารถติดต่อมาดูได้แต่ถ้ายังไม่ดูก็ติดตามรายการผมนะครับดวงคนทั้ง7วันทุกสัปดาห์เอาไว้เป็นแนวทางว่าสัปดาห์นี้ต้องระวังอะไรยังไงไปติดตามแอปดำแอปแดงแอปฟ้านะครับพิมพ์เหมือนกันเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
Dr. Thames Tarot Card เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะขึ้นทุกลิงก์เอาไว้เป็นแนวทางติดต่อเช่นกันนะครับผม
อ่า ได้เลยค่ะนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นชาวราศีเมถุนนะคะ
ผมลืม
ลืมค่ะ
ไหนๆก็จะต้องมูอะไรบางอย่างก็คือแบบว่าชาวราศีเมถุนจริงๆก็เหมือนกันนั่นแหละ
ออมูอะไรค่ะ กับค่ะ
ให้ไปไหว้พระพรหมหน่อยละกันนะขอพรแห่งความสำเร็จและพระพิฆเนศพระแม่อุมาที่วัดแขกละกันนะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้านึกไม่ออกว่าต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างไปติดตามที่แอปฟ้าของผมนะการไหว้อะไรยังไงที่ผมมีคลิปที่ผมพาน้องขวัญอุสามณีไปไหว้ที่วัดแขกด้วยเช่นกันนะครับ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ได้ค่ะนะคะชาวราศีเมถุนนะคะยินดีด้วยนะคะสำหรับโชคลาภด้วยนะคะ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ เป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้ว5นิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้ว5นิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ12นิ้ว นะครับเป็นเนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็12นิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง12นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็น9นิ้ว นะครับแล้วก็จะมี5นิ้ว นะฮะองค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ